เป็นข้อเข่าเสื่อมค่ะ
เป็นข้อเข่าเสื่อมเป็นมานานหรือยังครับ
เป็นปีที่แล้วค่ะ
อืม
ก็ไปหาหมอก็จะได้กินยาพาราแล้วก็กินยาคลายเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กินมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่ดีขึ้น
ก็ยังปวดอยู่เหมือนเดิม
ก็ยังปวดอยู่เหมือนเดิม
ครับส่วนใหญ่ปวดเวลาไหนครับ
จะปวดทุกเวลาค่ะ มันจะปวดแสบปวดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงไหนบริเวณข้อเข่า
ค่ะข้อเข่าค่ะ แล้วก็จะไปชาที่ปลายเท้า
อ๋อปวดเข่าแล้วก็ชาลงไปที่ปลายเท้าเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม แล้วหลังจากมารู้จักกาแฟ Balance Coffee กับ Doppio เนี่ยได้มีโอกาสทานไปแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นค่ะ ปวดน้อยลงแล้วก็ไม่ค่อยเป็นเหน็บเป็นชาค่ะ แล้วก็ไม่ปวดแสบปวดร้อน เป็นไม่มากเหมือนที่เคยเป็นนะคะ
อืกินไปกี่วันนะครับรู้สึกว่าดีขึ้น
กินไปประมาณ3-4 วันค่ะ
ประมาณ3-4วันกินแบบไหนครับ
ค่ะ กินตอนเช้าตื่นมาก็กินตอนเช้า คู่กันค่ะสอง
กินตัว
ค่ะ
Balance กับ Doppio คู่กัน
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะไปกินอีกช่วงหนึ่งคือช่วงตอนบ่ายอะค่ะ
ช่วงตอนบ่าย
ค่ะ
กินคู่เหมือนกันไหมหรือ
กินคู่เหมือนกันค่ะ
กินคู่เหมือนเดิมถ้าบอกวันหนึ่งสี่ซองเลย
ค่ะ
อ๋อประมาณ3-4วันนี่เข่าเบาเลย
ค่ะ
ครับผม
ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะ
แล้วพอไปกินตอนบ่ายอย่างนี้หลับดีไหมครับ
หลับค่ะ
ครับผม
ค่ะ รู้สึกว่ามันจะ เบาคลายเครียดด้วยค่ะ เวลาเราจะปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเบาขึ้นเยอะค่ะ
อืม ก่อนหน้านี้มีอาการปวดมึนหัวด้วย
ปวดค่ะ
ท้ายทอยเหรอครับ
ค่ะถ้าตัวเองเป็นไมเกรนอยู่
อ๋อเป็นไมเกรนแต่ตอนนี้รู้สึกว่าไมเกรนเบาขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ เบาขึ้น
หลับดีขึ้นไมเกรนเบาขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อาการปวดข้อปวดเข่า
ดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะตอนนี้จากวันนั้นเนี่ยทานมากี่วันแล้วครับ
ค่ะ ทานมาตั้งแต่วันที่16อะค่ะ
16ถึงวันนี้ก็ ประมาณ10วัน
ค่ะ
10วันนี้คือดีขึ้นชัดเจนเลย
ชัดเจนค่ะ
หมดไปกี่กล่องแล้วครับ
หมดไป <laughs> กล่องสองจะหมดแล้วค่ะ
อ๋อก็คือชุดที่สอง
ค่ะ ค่ะ
สี่กล่องเนาะชุดที่สอง
ค่ะชุดที่สองค่ะ
โอเคแต่ก็คุ้มไหมครับกับ
ค่ะ คุ้ม
ราคาที่เราจ่าย
คุ้มค่ะ
คุ้มเนาะเพราะเรารักษามาเป็นปีเนาะ
ค่ะ จ้า
ไม่เบา
ค่ะ
โอเคก็ดีใจด้วยนะครับที่สุขภาพดีขึ้นนะครับแล้วจะกินต่อไปไหมครับเนี่ย
จ้า กินต่อไปค่ะ
กินต่อเนาะอร่อยไหม
ค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ
จ้า
โอเคก็ขอบคุณมากสำหรับประสบการณ์ในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ